สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศ วันนี้ทีมงานเรา ตั้งรถเข้าเทียบท่า standby เตรียมตั้งหานแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นยังก็ต้องเปิดม่านาเจ้าของ สมอสู่ฟัง ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะเพิ่นว่า ถ่ายไป ทำไมต้องถ่ายหน้าตัวเองเอ้า <laughs> อยากหัวแตกบัดดิ เอา ช่องผมไหมครับ ช่องผมหรือถ่ายเจ้าของช่องบ่ได้เรียกว่า เงืดหลาย ปกตินะครับคนคนสิติดตามผมเพิ่นก็น่าจะรู้แล้วว่าแต่ละคนถ่ายคลิปแนวใดนะครับต้องเห็นต้องมีหน้าตัวเองด้วยนะครับมันยังสิหูว่า หรือเป็นบางบางคลิปที่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยแต่ว่าคนที่ติดตามหรือคนที่ดูคลิปของตั๋นอรรถพลเขาจะรู้ว่าตั๋นอรรถพลถ่ายคลิปแบบไหนนะครับและอีกอย่างมันเป็นช่องของผมไงครับ ผมก็อยากให้เขาเห็น นะครับการนำเสนอของเขาของคนเรามันบ่คือกันเนาะ โอ้งงคือกันล่ะ <laughs> มันบ่มีกฎ YouTube ข้อใดเด้ห้ามเจ้าของช่องถ่ายหน้าตัวเองลงมันว่า เอ้ยเนาะแต่นักข่าวมันก็ ยัง ให้เห็นหน้าเนาะ เงือดไหลอันนี้เป็นบรรยากาศอ๋อโอเคครับเราจะไม่พูดเรื่องนั้นแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตเราเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า บรรยากาศการ หน้างานล่าสุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง นี่ครับตอนนี้รถว่างหันคลิปว่างหันนี่รถจอดเต็มเลยครับตอนนี้รถ อ่ายังเหรอเขาเอิญ ระบายรถออกหมดแล้วนะเพื่อที่จะรถทีมงานเราจะได้เข้าชาร์จ standby รถบัสก็พูดแล้วครับจอด มองพูดพูดเลย รถปาโกกำลังเขาจอดนี่กำลังต่อคิวกันเขาจอดนะครับ นี่ แล้วเป็นรถ เอ่อของคอสตูมคันหนึ่งรถลิฟต์นะครับ แล้วก็ ไฟ รถ หนึ่งล้านนะครับ สี่คันพี่น้องรถทีมงานคอนวอยอันนี้คอนวอยหลักมีอยู่สี่คันนะ คอสตูมผุนรถของซับกุ้ง เข้าประจำตำแหน่งแล้วนะครับรถล่างกันประจำตำแหน่งแล้วเรียบร้อย เบิ่งกัน เอารถเข้าจอดของทีมงานรถบัส นะครับ รถประดับสองคันครับพี่น้องทาดำเนินการจอดทา สแตนบายทั้งคืนนะครับ ต้นขยับรถจอดรถเขา จัดระเบียบแล้วครับตอนนี้
อย่าว่าจอดรถที่โชว์รูมหมดเลย แก้ว
ไปบ้านเจ้าเทิงโบสถ์เลยเจ้า
ว่าไม่รู้
จอดเทิงโบสถ์ มีแนวสิเว้าสู่ฟังไปอ่านคอมเมนต์
อิหยังก็ ว่าหยัง โอ้ยเห็นอยู่อัน มันไร้สาระอืม
ไอ้วะ ห่วยช่องผมแหม่
เออมันก็เป็นการเสนอนำตัวตนของเราไหม
บ่มันเป็นช่องอีกอย่างก็มันเป็นช่องผมแหมผมถ่ายหน้าเจ้าของมันเป็นอย่างเอา
เออ เออแล้ว
เจ้าบ่เจ้าบ่เบิ่งก็เจ้าบ่ต้องเบิ่งตัวเนาะ
บอก
มันบ่มีกฎข้อใดห้ามเจ้าของช่องถ่ายหน้าเจ้าของนี่
จ้างพระพุทธรูปไปตบกกหูมันมองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวมัน
มานี่มาจาก
เดี๋ยวปลุกพี่น้องอยู่ข้างโบสถ์อ้นเถอะบ่แม่น
ออกไป
เสี่ยวหมอเอาเอิ้น
แล้วพูดได้อีก
<laughs>
ตะกี้
ลงของให้ได้
ตะกี้โรงเรียนวัดวัดวัดผม
เออ
ก็มีอีกทีกันเนาะแต่ว่ามันเป็นรูปรูปเก่าๆไป
เห็นบ่
นี่เลี่ยงกัน เข้าไปในวัด เข้าไปในวัด ย่างผ่านไปเขาโรงเรียนวัด ประมาณว่าคำมึงมาตั้งจิตเรียนกูสิสิงมือหน้าตาเธอคนนึง
<laughs>
โรงเรียนเด็กศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ก่อนก็สิใหญ่เอามาเลย
เอาเบิ่ง เบิ่งรถอันอันนี้เลี้ยวเข้า
รถอีหยังรถอันนี้
รถบัส
โอ้รถเจ้าอยู่แล้วนี่
โอ้ เอ้ยรถคันนี้มันรถผู้ใดนี่
รถกระบะครับ
รถโรงทาน
รถกระบะ
รู้จักอยู่ ก็เป้าหมายเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังโอ
มาจอดตอน้นี้เอามาจอด
ยให้ได้เนี่ยให้หน่อย
เอามาจอด ยกยกออกได้ยกออกไปไว้
บ้าอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีอาบน้ำ เขายังบ่อาบน้ำเลยเขาสกปรก เอามัน
เอาเคยผ่าตัดบ่
แม่น
ผ่าอย่างนี้
อ่ารถเหยียบ
เอาคือไปให้รถเหยียบ
บ่มีเบี้ย
เอาดีๆเอาซาละซาละ
อยาก บ่เอาที่
มันคาดเอาอะไรไม่ได้ว่าจริงจังเลยคาดเอาอะไร
บ่ ช่วงนั้นเป็นเด็กน้อยห้าวเดะ
อยากลองวิชา
รถแต๊กๆไงบ้านเราไง
โอ้รถรถไถสองเดินตามนะบ่
เพลงนี้กระสิทธิ์พี่น้องวู
บ่ได้บ่ได้ยินดอกบ่ได้ยินเชื่อผมบ่บ่ได้ยินดอก
้ แทบสด
โอ้โดนแต่ช็อก
เตรียมไฟนั่นมันใจรถ
แต่ช็อกโก้โย่
มือเจ้ากูก็เจอไปแล้ว
มา
ลิขสิทธิ์
มานี่เร็วๆมาเว้าสู่น้องฟังก่อนเว้าดังๆเว้าดังๆมันเป็นหยัง
มันเป็นแท็กซี่ตัวพี่น้องมันโป้ปวดเล่ารถเหยียบคอยคอยจากทดสอบว่ารถมันแข็งแกร่งวะก็เลยไปง้อยง้อยหน้ารถแม่มองจับแต่แจงบ่
สุดท้าย อ่า เหยียบเลยมันบ่
มันทะลุลงมานี่มันก็เลยเหยียบพุดไปโอ้โห
เป็นเป็นยังไงตอนความรู้สึกตอนเหยียบเจ้าเลย
หลังจากนั้นเลือดฟงออกเลย
บ่
บ่รู้เรื่องเลยหลังจากนั้น
เอาสลบไปเลยบ่
แมน ไปฟื้นเทื่อนึง
แล้วทั้ง หมอว่าไงคือพาแล้วบ่ตอนฟื้นแล้วไหม
ประมาณ แมน
โอ้ปะ
ตายขึ้นคนตายขึ้นนึง
มัน เออแต่พ่อเป็นสิเนาะ
เป็นบ้าเลยตอนนี้
เออ
แมน
ถ้าพูดก็มีน้ำแห้งคักตอนตอนนี้วงเล็บตอนนี้
เออ เออน้ำแห้งตอนนี้ ตอนต่อไป พบกับช่อง โอ้ยจะเป็นมวนครับ
เออจะสิเว้าหยังเนาะแปลกเด้
อ้ามวนอะไร
ไอ้แปลกเด้ยามเงียบๆนี่เฮาเฮาเว้าดูให้เด้บัดยามเสียงเพลงขึ้นมาจักสิเว้าอีหยัง
แมน แมน
เออเอาเออเอา
เพลงลิขสิทธิ์
มันไม่ได้ยินชัดหรอก
แม่นมันตัดเสียงอยู่
แต่ว่าพอมือเศร้าผมเจอ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เออ เออเออ
แม่นยกบ่ได้ฮะรถไปซ่อม
เอาดิเอาทีนี้ไปเอาของกัน
ประกันชัยนะครับ ตอนนี้ครับ พี่น้องเป็นงูสวัสด์นะครับ
เอารถจะไปซ่อมเหรอ
พี่น้อง
ไปซ่อมเหรอ
แอร์แอร์
เอารถเอา
ครับครับครับ
รถจะรถไปซ่อมบ่
แมนว่าเอาเอาของลงรถนักดนตรี
รถไฟนี่รถไฟนี่
แต่ดนตรีครับ
ครับอาจารย์ดนตรีครับ
บอลบอก
แมนครับรถพ่อบอล
เอาบอลค่าเหล่าขาว
โอ้ยพอ
เอาเหรอครับสุขภาพ
บอเป่าอันนี้เป่างูสวัสด์พ่อส่งกำลังใจให้พ่อกันชัยด้วยครับ
เรามาทานงูสวัสดิ์เมื่อกี้นะ
ฟังได้ครับพ่อฟังนี้พักผ่อนน้อย
วันนี้เพิ่นเปลี่ยนแขนจับกล่องใหม่ได้เลยเนาะ
พันชิ้นขางนี่กระจับกันเอาพันชิ้นถอยไปใส่คันนี่
ใช่ขั้นไหน
นี่พันชิ้นให้ถอยฮะรถบัสเดี๋ยวผลลงของอยู่
พ่อจะถอยเหรอ
เขาให้ถอย
ไม่เขาให้ขยับออก
บอกเขาจะเข้า
เอา
บอกกันนะโอ้ยแม่มา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ของมาส่งไม่เป็นไรครับแม่ผมเองครับแม่เอากับข้าวมาให้
นะครับมาเบิ่งฟังนี่กันต่อครับพี่น้องครับมาเบิ่งฟังนี่กันต่อทีมงานเฮาไก่กำลังสีดำเนินการตั้งไว้ที่แล้วครับพี่น้องครับนี่ลิขสิทธิ์ก็ลานโล่งลานปูนครับพี่น้องครับมื้อนี้โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลินเชียวเนี่ยพอหน้ากันอีกเทื่อนึงแล้วครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขออนุญาตพักผ่อนก่อน